ครับยังแข็งครับ
งานนี้ต้องขึ้นเวทีครับก็จะรู้สึกตื่นเต้นหน่อยนะครับนี่ครับ มางาน มางานเกษียณ
ใน
อุดม
อันนี้ก็อ้าค่ะ
ที่โรงเรียนบ้านเจริญ
ให้ครับฝ่ายเวทีได้ดำเนินการต่อเลยครับ
เดี๋ยวจะขึ้นเวทีครับ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับเอาเงิน
เสร็จสิ้นในส่วนของ
มา บริจาค
เสร็จสิ้นในส่วนของพิธีการนะคะ
ทำ นี่ครับโรงอาหารนะครับ
ก็
จำนวน สองหมื่นบาทนะครับ
จากพวกเราชาวทีมงานวันนี้ขอแสดงมุทิตาจิตกับคุณครูที่เกษียณอายุราชการ
เดี๋ยวรอชมตอนขึ้นเวทีนะครับผม
ครับ ขอกราบสวัสดีนะแขกผู้เกียรตินะครับประธาน เครือข่ายของ สถานศึกษาในเขตลำดวนนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับผม ขออนุญาตครับ จะขอแนะนำเรียนเชิญคณะกรรมการสถานศึกษานะครับท่านทวีสิทธิ์จำปาเทศอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็กับผมบุญเที่ยงประดุจชน คุณวิไลเลี้ยวศรี คุณสิทธิพงษ์เทียนทอง คุณไพรัตน์โพเงิน คุณสิริพรโพเงินคุณวุฒิชัย พรหมวัฒน์และคุณครูสิริพรกล้าพร้อมนะครับ เรียนเชิญเลยครับ จะได้ ทำพิธีนะครับก็ มีทีมงานที่จะมามอบสมทบทุนการสร้างในโครงการที่ คุณครูอุดมศิลป์ได้ เป็น แนวทางที่ว่าจะสร้างโรงเรียนเนื่องจากเราผุพังจากโครงการเดิมนะครับ มากี่มากี่ท่านนะครับมีท่านวุฒิชัยครับ
ไปยืนถ่ายตรง
เป็นท่านไพรัตน์พงเงินนะครับอ้าวสิทธิพงษ์เชิญครับอดีตสบตนะครับสองสมัยนะครับ
ชัดไหม ไปอีก
ครับลำดับต่อไปเชิญท่าน เกรียงศักดิ์นะครับแล้วก็ท่านณัฐินันท์และทีมงาน ดัมซิ่งดินด่วนนะครับจากบ้านกรวดขอเรียนเชิญครับ ณัชนินครับเอาเปลี่ยนชื่อใหม่เสียวุฒิครับ ถ้า YouTube ก็คือ ดัมซิ่งดินด่วนนะครับแวะไปดูได้นะครับบริการจัดถมที่ทั่วไปนะครับอยู่บ้านจรวดซึ่งวันนี้นะครับท่านได้นำเงินบางส่วนที่เรานะครับที่มีโครงการ สร้างโรงอาหารเนื่องจากมันผุพังนะครับนั่นก็ เป็น งบหลวงเราขอเรา เรารอนะครับรอแล้วก็ โดยท่านที่มีมีชุมชนแล้วมาช่วยแต่มันยังขาดอีกเงินอีกก้อนหนึ่งก็ท่านทั้งสองท่านก็ยื่นมือเข้ามาช่วย ขอเรียนเชิญได้กล่าวแล้วก็มอบ เงินจำนวนนี้ให้กับโรงเรียนและคณะกรรมการที่ขึ้นมาแล้วก็กล่าวนะครับขอเรียนเชิญครับ
ต้องกล่าวด้วยเหรอ <laughs> ครับผมก็สวัสดีท่านประธานครับ แล้วก็คุณครูโรงเรียนบ้านจรวยนะครับ ทุกท่านนะครับ แล้วก็ พ่อแม่พี่น้องบ้านจรวยนะครับผมผมในนาม ในฐานะแล้วกันเนาะ ลูกศิษย์ คุณครูอุดมศิลป์ดาศรีครับก็เป็นลูกศิษย์ท่านมานะครับ ท่านก็ สอนนะครับได้ดีมากนะครับ ก็วันนี้ก็ยินดีกับ ท่านคุณครูด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็นำเงินมา บริจาคเออไม่ใช่บริจาคเรียกอะไรสมทบทุน นะครับ สร้าง โรงอาหารให้กับ เรียกโดมเนาะใช่ไหม หลังคาโรงอาหารแล้วกันเนาะก็ให้นักเรียนได้มีร่ม นะครับในการนั่งรับประทานอาหารนะครับ ก็ได้รับการประสานงานจากน้าสายทองนะครับ ให้ หาทุนมาช่วยสมทบนะครับ ก็ผมก็ไปหามานะครับ ครับก็ได้รับ การประสานงานจากน้าสายทองนะครับ ผมก็ไปหามาได้มา สองหมื่น นะครับ ได้จาก เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ทั่วประเทศ <laughs> ครับก็ ไม่มีอะไรมากเนาะครับ ก็ขอให้ คุณครูนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ อยู่กับ ลูกหลาน อยู่กับชาวบ้านจรวยไปนานๆครับผมครับ ก็แค่นี้นะครับ ครับผม ขอบคุณครับผม
ครับก็ในโอกาสนี้นะครับผมก็จะขออนุญาตครับให้ท่านประธานเป็นผู้รับมอบครับจากคุณเกียงศักดิ์ครับและทีมงานครับในวงเงินจำนวน สองหมื่น บาทครับเพื่อทนุบำรุง ดูแล ครับโรงอาหารเพื่อให้ลูกหลานของเราเด็กนักเรียนของเราครับได้ ได้ ใช้ครับที่มีครับประสิทธิภาพและประสิทธิผลในโอกาสนี้ผมก็ขอขอบ ข่าว ครับขอขอบคุณครับคุณเกียงศักดิ์ครับและทีมงานครับที่ได้มาร่วมบริจาคมาสมทบทุนในการก่อสร้างครับ ครับ มี อะไรอีกไหมครับ อ่า ผ้าสบายครับอ่าผ้าสบายปลูกให้ท่านครับครับ อ่าอ่าท่าน อ่าสบายเฉียงครับก็ขอขอบคุณครับ นั่นนะเป็นกำนันแล้วครับ ตอนนี้เรายังไม่มีผู้ใหญ่แต่เราได้กำนันมาก่อนแล้วครับผมขอขอบคุณมากครับในโอกาสนี้ก็ครับ อนุโมทนาสาธุนะครับด้วยอำนาจแห่งพระคุณศรีรัตนตรัยครับก็คงบันดาลให้ชีวิตครับทุกท่านได้ประสบแต่ความสำเร็จความเจริญในภายภาคหน้าต่อไปครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ลำดับต่อไปก็เป็นพิธีการทางโรงเรียนที่ได้จัดเตรียมไว้ สำหรับทีมงานของคณะกรรมการมีหน้าที่แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือสำหรับผู้เกษียณอายุราชการในวันนี้ แล้วก็คณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านจรวยค่ะ
ครับ
ชมได้แล้วค่ะ
วันนี้ก็ได้ตากล้องมาครับนี่ครับ พี่นพ นี่ก็บรรยากาศนะครับ รู้สึกตื่นเต้นมากครับไม่เคยได้ขึ้นเวทีอย่างนี้เลย <laughs> ไม่ไม่ค่อยได้จับไมค์เท่าไหร่ ฮะพูดดีไหม จริงเหรอ พูดดีไหม อืม นี่ครับ หืม กินข้าวไหม